สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ จะหยิบยกเกมฟุตบอลระหว่างอาร์เจนตินาครับที่จะลงสนามเจอกับเม็กซิโกมาพูดคุยกันนะครับ ผลงานในเกมนัดแรกของอาร์เจนตินาอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ พลิกล็อกเลยครับ แพ้ต่อทีมอย่างซาอุดิอาระเบียไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ทำให้เกมนี้เนี่ยเลโอเนล สคาโลนีจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ ในตำแหน่ง เซนเตอร์ก็จะเป็นลินซาโดมาติเนสนะครับ ได้ลงเล่นแทนคริสเตียนโรเมโร ขณะที่นิโคลัสโอตาเมนดี้ยังอยู่เหมือนเดิม ทางฝั่งซ้ายอาคุนยาก็จะได้ลงเล่นแทนทายาฟิโก้นะครับ ขยับขึ้นมาในตรงกลางครับกูโดโรดิเกวสกองกลางตัวรับ ก็จะลงเล่นแทนที่ของเลโดปาเลเดส ในขณะที่เอนโซเฟอร์นันเดสก็มีโอกาสได้สตาร์ทร่วมกับในกองกลางอย่างโรดิโกเดอปอเหมือนกันนะครับ ในแผนเกมรุกยังไม่เปลี่ยนครับ ก็จะมีทั้งเมสซี่ มีทั้งลาโตโรมาติเนส แล้วก็อังเคลดิมาเรียนะครับ ก็น่าจะยืนในระบบ สี่ สาม สาม ในเกมนี้ของอาร์เจนตินานะครับ ส่วนเม็กซิโกเองในเกมนัดแรกที่เราเห็นที่โดดเด่นก็แน่นอนแล้วครับ ผู้เล่นในแผงเกมรุกอย่างเออร์วินโลซาโนยังได้สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ อีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็จะได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด คนแรกนั่นคือกองหน้าคนสำคัญของทีมนะครับ ราอูล ฮิมิเนส หลังจากเป็นสำรองในเกมนัดแรกเกมนี้จะได้สตาร์ทเหมือนเดิม กิโมโอชัวยังเป็นแกนหลักในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ หลังจากที่เซฟจุดโทษมาได้ในเกมนัดแรกนะครับ ดูแล้วครับเกมนัดแรกที่อาร์เจนตินาพลาดมาเนี่ยแน่นอนครับการตอบสนองของพวกเขาในแคมป์เองก็ตามการให้สัมภาษณ์ต่างๆเองก็ตาม พวกเขารู้แล้วครับเกมนัดแรกนั้นมันเกิดจากอุบัติเหตุที่พวกเขาดูเฉื่อยไปเอง แล้วก็ดูเล่นไม่ดีไปเองนะครับนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นต่างๆ จะกลับมาอยู่ที่อาร์เจนตินาอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่เจอกับทีมอย่างเม็กซิโก ก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วครับคู่นี้ดังนั้นผมเชื่อว่าอาร์เจนตินาจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับ แล้วก็น่าจะชนะได้ไม่ยากด้วยวันนี้ให้เชียร์ไปที่อาร์เจนตินาครับส่วนคู่อื่นนะครับ ถ้าอยากจะติดตามฟุตบอลวันนี้ก็ฝากไว้กับทีมอย่างทีมชาติโปแลนด์ที่ก็น่าจะชนะได้ไม่ยากรวมไปถึงฝรั่งเศสด้วยครับ นั่นคือ สาม คู่ที่ฝากไว้ในวันนี้ครับ